We home now. We gonna try to put tree.
They're gonna bring some trees and plant them today. How many trees?
I think it's nine.
Nine trees, okay. That's a good start. That's a good start. This is our new home. We just finished it last year. We're back now. It's December. And as you can see, we're starting to fix some of the landscaping. We're digging some holes around the perimeter so we can bring some trees in. I think they're bringing them today. Gonna start planting some trees and get started on some landscaping. Here's the chief. She's the boss. She makes sure everything goes right. <laughs> Say hi. Say hello.
Hello.
Hello. <laughs> Okay.
หน้าบ้านก็บ่ทันแล้วดอก ฝนตก ดินยังโศก บ่ทันได้เทหน้าบ้าน สิได้ปรับปรุง ฮั้ว <coughs> ฮั้วก็แล้วแล้ว กำลังให้เขามาขุดปลูกต้นไม้ไว้แต่เซาฮ่ม ต้นหางกระจง ต้นม่วง ต้นม่วงสามฤดู เป็นหน่วยแล้วล่ะ ได้กินแล้ว สิมีต้นบักพร้าวสองต้นอยู่ทางหลัง บักพร้าวน้ำหอม เป็นหน่วยแล้ว ได้กินแล้วคือกัน ต้นบักฮุ่ง พี่สาวปลูกบักฮุ่งไว้ข้างทางนั้น อ้อมเฮือน เฮือนทางในก็แล้วหมดแล้วละ แล้วแล้ว วานนี่ให้เขามาขุดหลุม ขุดหลุมสิปลูกสองต้นนี่สิเป็นหางกระจง ไว้ถ้าเซาฮ่ม ไปเฮ็ดฮ่ม ขุดไปทางนั้นก็สิเป็นต้นมะม่วงแหน่ต้นอะโวคาโด เป็นต้นมะม่วงมีต้นอะโวคาโด ขุดหลุมปลูก หน้าบ้านสิได้ปรับปรุงเฮ็ดทางเข้า ทางเข้าหน้าบ้าน ข้างบ้าน พี่สาวเพิ่นเอาบักฮุ่งมาปลูกไว้ เลาะข้างรั้วปลูกไว้ พอได้เลาะมาเบิ่ง เลาะเช้าเลาะแลงพอได้เบิ่งเรือนให้ว่าซั้นเพิ่นว่า ข้างทางทางนี้ก็ที่เรามันสูง หนทางมันต่ำถมดินแล้วก็เลยเอาไผ่มาปลูก ไผ่ก็เป็นไผ่เลี้ยง เขาเอิ้นไผ่เลี้ยงว่าซั้น เอาไผ่มาปลูก กันดินให้ดินอยู่ก็สิอยู่แหน่บ่อยู่แหน่ล่ะติ ทางนี้ก็สิเป็นบักหุ่ง อันนี้ข้างเรือน บักหุ่งก็กำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้ว ปลูกไผ่อ้อม อ้อมทางมันสูง เป็นหมากแล้วบักหุ่งก็ได้ ได้กินได้ตำอยู่ติ ปลูกไผ่กันดินทรุด สิพาย่างไปเบิ่งสูง เอาดินมาถม ถมแล้วก็เอาไผ่มาปลูก พู้นน่ะหนทาง ส่ำภูเขาน้อยล่ะ ปลูกไผ่ไว้กันดินทรุด ก็ซ่อยได้หลายอยู่ เสาปูนนี่เป็นเสาเข็ม ให้เขาเอาเสาเข็มมาตอกรอบบริเวณไว้ ตอกเสาเข็มกันดินทรุด เป็นฮั้วบ้านเขาเจ้าอยู่ข้างล่าง ข้างฮั้วทางหลังบ้าน ทางหลังบ้านกัน พี่สาวเพิ่นเอาต้นบักฮุ่ง ผักอีตู่หยังมาปลูกไว้ ปลูกไว้ก็สิมีต้นบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยบ่ายโบก ปลูกไว้ต้นหนึ่งกับต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ได้กินหน่วยละ ต้นบักม่วงก็ ม่วงน้อยก็ได้กินหน่วยแล้ว ส่วนหลายทางหลังก็สิเป็นปลูกไผ่ไว้ ปลูกไผ่ซ่อยยึดดินไว้ ก็ได้ผลดีอยู่ ไผ่ซ่อยยึด เพราะว่าเฮาถมสูง เฮาถมดินสูง เฮาปลูกไผ่ไว้ก็ซ่อยได้หลาย ดินเฮาก็บ่ไหล บ่ไป เบิ่งความสูง ภูเขาน้อย ข้างบ้าน มีถังกรองน้ำ อันนี้ส่วนของหลังบ้าน ส่วนนี้ของหลังบ้าน